สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ก็มาตกปลานะครับ ห่างหายไปนานนะครับผมกับ Fishing Clip Channel นะครับ วันนี้มากับวิชาญนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ นั่งอยู่ข้างๆนะครับ หันกล้องไปไม่ได้นะครับ มันบัง วันนี้ตกในระยะสองเจ็ดนะครับผมสายหลังแปดปอนด์นะครับ สายหน้าหกปอนด์นะครับ เบ็ดทีนุนะครับ เบอร์หกนะครับ เหยื่อวันนี้ก็ยังเป็นอันเดิมนะครับนี่ฮะเรากุยนะครับ สั่งใน Facebook นะครับผม ลองพิมพ์ค้นดูนะครับ เรากุยใน Facebook นะครับ กินดีอยู่นะครับสำหรับปลานิลนะ หมายวันนี้ก็ยังเป็นหมายเดิมป่าบัวนะครับ หมายนี้ถ้าไม่รู้จักไม่คุ้นกับเจ้าของบ้านก็เข้ายากนะครับ ต้องรู้จักเขานะครับผม หลายหลายหลายคนหลายหลายน้าถามมานะครับ ว่าหมายที่ไหนนะครับ มันคนนอกเข้าไม่ได้นะครับ ผม รู้จักเขานะครับถึงเข้ามาได้ ตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ให้ลองมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวไหมนะครับปลานิลนะครับ
ตอนนี้
ตัวเล็กมันมีแน่ๆนะครับ กินเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นตัวใช้ฝ่ามือสามนิ้วสี่นิ้วนี่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ห่างๆนานๆทีนะ ครับ ลองชมดูครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ผม เป็นกำลังใจนะครับ เนี่ยฮะสภาพหมายเช้าๆนะครับ ประมาณเจ็ดโมงนะครับผม ก็อยู่ยาวๆไปถึงประมาณบ่ายสามนะครับ กับรับชมกันดูครับผม จะแห้วหรือจะได้ตัวใหญ่มาโทฟี่กันนะครับ ลองดู ครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ยังเงียบกริบเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตก balance แทนนะครับ ไม้ตายมันกินระแวงนะครับ ผมกินเบาเบานะครับ ลองเป็น balance ดูนะครับ อาการเยอะหน่อยครับ ลองลุ้นวัดเอานะ เนี่ยครับ ลงไปได้ครับ ไม้หนึ่งละยังนิ่งอยู่ครับ เล่นอยู่ครับ แต่ว่ามันเบามากยิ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 กเหมือนชักว่าวเลยตอนนี้โอเคครับ ลองชมต่อ
อืม น้องกวาง
ปลาตัวเดียวตัวแรกของกูตัวแรกนะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าๆโอ้โห วันนี้ช่างยากเย็นนะครับอยู่จะรอดเหี่ยวไหมครับวันนี้ไม่เหี่ยวนะครับ ตัวแรกแล้วถึงจะเป็นตัวเล็กก็ยังไม่เหี่ยวนะครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บเป็นตัวประกันก่อนนะครับ <laughs> เออ
เออนี่ลงอย่างนี้แหละ
ตัวประกันด้วย
โอ้ได้ใส่แล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย ดูได้โทฟี่แล้วงั้นนี่ เอาน้ำมาด้วย ฮะ
นี่นี่
จัก หากบัวติดมาพร้อม โอ้ติดหน่อยเดียวนะ ดีหมดรุดกันครับ
น้อยหนึ่งนะ
จะเอามายกใส่นี่เดี๋ยวรุด แล้วแล้วมันก็มานะครับ ใส่ทอดนะครับผม นี่ฮะ ถ้ามันมาไซส์นี้ทั้งวันมันคงดีนะครับ แต่นานๆตัวนะ ดูกันต่อครับผม ติดหน่อยเดียวนะชาน หนังมันปากหน่อยเดียวนะ
โอ้ ยอดนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ปลาหนึ่ง
เฮ้ย ติดข้างมาเว้ย <laughs> นี่นะครับ วางเบ็ดไว้รอเปลี่ยนเหยื่อเฉยๆนะครับโทรศัพท์มานะครับ ยกมาติดปลาเฉยเลย โอ้ ตกมาครึ่งวันไม่ได้ตัวนะครับวางไว้แป๊บเดียวได้ <laughs> จะบ้าเหรอวะ กินได้มันนี้อยู่คุ้มเหมือนกันเว้ยป้องขังข้างเข้ามาเลย
โอ้ยไหนวะ ไปไงครับผม เอาปลาไงสักตัว สองโลเนี่ย
อย่างวะ
โอ้ใส่โลใส่โล
คุยกัน คุยไงกัน
ถึง
อะไรกันวะ ครับนี่นะครับหลังจากรอมานานนะครับมีไซส์ขึ้นมานะครับผม นี่ฮะ โอเคอยู่นะครับ ผมจะได้ตัวมันนะครับโอ้โหอิ่มเลยนะครับท้องป่องเลย นี่
หน้ายังก็จะเล็กเลย
นี่นะฮะ โอ้โห สวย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  นิน ตัวนี้หลิวสี่ห้าไม่ตายนะครับ พบกับคลิปวิดีโอนะครับเร็วๆนี้นะครับ สวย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  ไม่ตายสี่ห้านะครับแล้วก็สองเจ็ดยังนิ่งอยู่นะ
โอ้ป๋า
ไปวะ
อืม
เฮ้ยหาแต่เว้ยเอ้า อยู่ได้ไงอ่ะ
อืม
โอ้โอ้โชว์หน่อย โอ้ย
โอ้นั่นนะอุ้ยสันไหม อีกบ้านแล้วเนอะได้ใส่ไงละกินจะได้มหูมันเนี่ย
วางแท่งไว้ก็กิน
โอ้
ครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ อีกสิบนาทีเที่ยงนะครับผม ตกมาครึ่งวันได้ปลาอยู่สี่ห้าตัวนะครับ ปลากินอืดกินช้านะครับ เหมือนระแวงยังไงไม่รู้นะครับยุกยิกยุกยิก เป้าหมายคือบ่ายสามโมงถึงสี่โมงนะครับประมาณนี้ ลองดูนะครับว่ามันจะได้ พอได้ต้มยำทำแกงหรือจะทอดจะอะไรไหมครับ เรายาวไปถึงบ่ายสามครับผม
โอ้ไม่ค่อยได้เลย
โอ้ สลายอยู่นี่วะ
นี่ครับผม วันนี้ ไม่ค่อยได้เลย
ก็ได้เลยเลยเหรอสองโลมั้งอะ
ไม่ค่อยได้เลย
นี่นะครับ เป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ตัวนะครับโอ้โห เกี่ยวหัวมาด้วยซ้ำนะครับนี่ ไม่ติดปากนะครับ เขี้ยวนะครับโหปลานี่ตกจนเขี้ยวแล้วนะครับ กินยากนะฮะ เป็นอย่างดีที่ได้ตัวครับผม ดูกันต่อครับผม นะครับ นานๆตัวนะครับแต่ก็มีไซส์อยู่นะ นี่ครับ ไซส์สวยครับผม ปลานิล นี่นะครับ ผลของการกินเขี้ยวนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้นะครับไม่ติดปากก็ติดท้องนะครับผมวัดสวนนะครับ นี่ กินเขี้ยวครับผม ติดท้องเลยนะครับวัดเข้าตูดเลยนะครับ ตัวนี้ ไซส์สวยอยู่นะครับสามนิ้วครับผม นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสามสิบเก้านาทีนะครับบ่ายโมงสี่สิบนะครับ อากาศร้อนมากนะครับผม สุดๆเลยนะครับอบอ้าวนะครับ ยังกระตกอยู่ตรงนี้สองคันนะครับสี่ห้ากับสองเจ็ดนะครับผม ได้นานๆตัวนะครับ ไม่กินถี่มากนะครับนานๆกินตัวหนึ่ง ลองลุยอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผม โดยรวมๆแล้วก็ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะครับก็จะเก็บของกลับแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้อีกสักกี่แต้มนะครับผม ลองดูครับ เงียบมากนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วนะครับผม คงต้องเก็บตัวยาวแล้วนะครับ ตัวสี่ห้านี่เก็บแล้วนะครับมันเงียบ เดี๋ยวตกคันเดียวนะครับผม อีกสักครึ่งชั่วโมงก็คงได้กลับแล้วนะนะครับ ร้อนด้วยครับไม่ไหว อบอ้าวเหลือเกิน มาชมสักครู่ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามนะครับผมบ่ายสามยี่สิบนาทีนะครับ ร้อนกำลังร้อนเลยนะครับแดด ไม่ไหวนะครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมต้องกลับแล้ว ร้อนมากครับ เดี๋ยวปลาก็เคี่ยวนะครับผมไม่ค่อยกินนะ กินเบานะครับกินค่อยนะครับนานๆตัวนะครับกินห่างๆนะครับผม ร้อนด้วยครับไม่ไหว ลองดูปลาที่ได้ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวกล้องกล้องมาฮะ นี่ครับ ไม่ถึงกับเยอะนะครับประมาณโลนึงนะครับ ประมาณโลนึงนะครับผม ได้ทอดอยู่นะครับแก้มบงแก้มเบียร์ก็ว่าไปนะครับ ใส่ทอดอยู่ ครับก็ฝากนะครับฝากกดติดตามฝากช่อง Fishing Clip Channel นะครับ ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับผม